ขนลุก ลิเดีย-สามีนำทีมลูกๆทั้ง 3 คน แต่งตัวในธีมแม่นาค ล่าสุด ลิเดีย ศรัณย์รัชต์และแมทธิวดีนนำทีมลูกๆทั้ง 3 คน แต่งตัวต้อนรับวันฮาโลวีนในธีมแม่นาคค่ะ บอกเลยค่ะว่างานนี้ไม่ธรรมดาทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะตรงกับวันฮาโลวีนค่ะ ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ก็ได้ออกมาเผยภาพครอบครัวผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ลิเดีย ศรัณย์รัชต์ พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า แม่นาค 2022 งานไม่ใหญ่แน่นะวิ Happy Halloween ซึ่งหลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ ก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยล่ะค่ะ อาทิ แม่ลิเดียคือสวยมาก เด็กๆก็น่ารัก พี่แมทธิวก็หล่อ ความสมบูรณ์แบบที่แท้ทรู ชอบมากค่ะ เจ้ามังกรตัวสุดท้ายหล่อมาก ดีออน ฮาโลวีน บ้านดีนจัดเต็มมาก ที่สำคัญ หล่อสวยทั้งบ้านจริงๆ พี่ดีเอาผมขึ้นหล่อมาก เป็นต้นค่ะ